สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ส่องเลขเด็ดพ่อขุนช้าง ชาวบ้านไหว้ขอพรพ่อขุนช้าง ส่องเลขอ่างน้ำมนต์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนนั้นมักจะหาตัวช่วยในการมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้น โดยที่วัดอุทุมพราราม หรือวัดไผ่แขก ตำบลดอนโพทอง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ชาวบ้านเดินทางไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งเมืองสุพรรณ พร้อมเพ่งมองหยดเทียนในอ่างน้ำมนต์และใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ ส่วนด้านหน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งเมืองสุพรรณชาวบ้านนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งเมืองสุพรรณ ที่พลาดไม่ได้คนชอบหาเลขต้องไปดูหาเลขในอ่างน้ำมนต์พ่อขุนช้าง โดยส่วนใหญ่เห็นเป็นเลข สี่ หนึ่ง หก แปด เจ็ด ชาวจังหวัดอ่างทองพาครอบครัวมาเที่ยวกราบไหว้พ่อขุนช้างครั้งแรก และในวันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดได้เขย่าเซียมซีได้เลข ห้าสอง นำไปลุ้นรางวัลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ